เอาละครับวันนี้อยู่กับผมกับเกม Pokemon Emerald Version เรามาต่อกันเลยครับ
โอเค
โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมใช้โปรแกรมนี้อัดนะฮะ หลังจากว่าผมใช้ SCR Pro มันไม่ได้ยินเสียงผม
แล้วมันก็หลุด
และ ถ้าหากแอป นี้อัดกระตุกหรืออย่างไร ผมก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าผมอัดไปแล้วแล้วผมก็ลงคลิปแล้วนะ โอเคสำหรับวันนี้มันกระตุกมากเลยเนี่ย
ผม
เอ๊ะทำไมรู้สึกกระตุกกระตุกเนี่ย ไม่เป็นไรเครื่องผมกากเองครับ ไม่ต้องโทษโปรแกรมครับ ผมนี่แหละครับ เครื่องผมเนี่ยกากเอง
เพราะแบตมันใกล้หมดนะครับ
แบตผมเหลือ2%ครับตอนเนี้ย ถ้าแบตผมหมดเท่าไหร่ผมก็จะ save ผมก็จะรีบ save แล้วก็อย่างนี้ทันทีนะ
ใกล้หมดใกล้หมด
ถ้าแบตผมใกล้หมด ผมก็จะหยุด
ให้เหลือ 1%นะ
ชะงักเลยนะ ต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าเมื่อกี้ผมอัดไหมครับ เสร็จผม มาอัดนี้นี่ต่อทันที ผมจะให้เลือกระหว่าง SCR Pro กับโปรแกรมนี้นะฮะว่าคุณชอบโปรแกรมไหนมากกว่ากันนะฮะ
อันไหน
ไม่ครับที่รู้ไหมครับไม่นอนนะ
มันทำโปรแกรมอาร์ต
โปรแกรมอัดคลิปนะฮะระหว่าง SCR Pro กับเจ้า Mobisim อะไร Mobizen อะไรสักอย่างนี่แหละฮะ อันไหนคุณชอบอันไหน ผมมีแฟนเพจแล้วครับ แฟนเพจชื่อ Cyber RPG Gamer ครับ ไปเขียนในนั้นเลยนะฮะ ไปเขียน แล้วก็ ผมจะดูว่าไหน ถ้าคุณเอา SCR Pro ผมก็จะใช้ SCR Pro อัดครับ ถ้าคุณเอา Mobizen อะไรสักอย่างนี้เยอะกว่า ผมก็เอาไอ้เจ้าเนี่ยแหละครับอัด
อัดจออัดตลอดเลยนะครับ
แต่ถ้า Minecraft ตอนนี้ผมใช้ SCR Pro มันกระตุกมากไม่รู้เป็น แต่ผมใช้ SCR Pro อัด ใน MyBoy มันไม่กระตุกเนาะหรือว่า Minecraft มันต้องใช้ไอ้นี่เยอะเนาะ พื้นที่
พื้นที่
แรมเยอะแรมเยอะ เพราะฉะนั้นผมจะให้ท่านผู้ชมเลือกระหว่าง ผมใช้ SCR Pro นั่นแหละ แต่ถ้าท่านผู้ชม ผมจะให้เลือกเหมือนกันว่าจะเอาตัวนี้หรือ SCR Pro ผมดูแล้วล่ะ ไอตัว M Mobisim นี่มันจะลื่นกว่านะ ลื่นกว่า SCR Pro แต่ถ้าอยากให้ผมอัด SCR Pro ต่อไปเพราะภาพมันเต็มจอ SCR Pro ภาพเต็มจอกระตุก Mobisim ภาพไม่เต็มจอไม่กระตุก แล้วแต่คุณจะเลือกอันไหนนะ ร้องขอกันมานานว่าอยากเล่นไหมคะผมก็ทำให้แล้วนะ แต่ต้องขออภัยทุกท่านที่ผมลบคอมเมนต์ทุกท่านนะต้องขออภัยจริงๆ ผมมันมีสักประมาณ 5-6 คอมเมนต์นี่แหละ6คอมเมนต์
เพราะว่า คือไมค์ครับมันใช้พื้นที่เยอะ
นะฮะ ต้องขออภัยจริงๆ
ก็เลยต้องลบ ก็ขออภัยจริงๆนะครับ
สำหรับคนที่อยู่ด้วยก็ผมบอกไว้ในคลิปไหมครับแล้วครับผม
ใช่
ถ้าคลิปไหมครับกระตุกไม่สนุกก็ด่าเลยครับ ไอ้ควายอะไรด่าได้เลยครับ ตามใจเลยฮะผมไม่สนอยู่แล้วฮะ
แต่ไม่ต้องด่าผมนะครับผมไม่เกี่ยวครับ
เพราะว่าที่โรงเรียนผมฟังอยู่ทุกวันทุกวันเลยฮะคำพวกเนี้ย
นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็มีครับ ยังไงก็มีทั้งหมดอะ
ผมจะบอกให้นะด่าคุณครูที่สอนอังกฤษว่า fuck you ผมยังด่ามาแล้วเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมด่า
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดาวคุณครูลิซี่มาจากรัสเซียภูมิใจ
มาจากอเมริกาครับด่าคุณครูที่มาจากอเมริกาด้วย fuck
อยู่
เนี่ยในห้องผมอะมีคนทำนะ
เออไอ้นี่กันเนี่ยดู
แต่ ผมไม่ขอบอกว่าใครนะแล้วก็
ครับพ่อผมก็มีนะพ่อผมมี3-5
มีคนอื่น
คน
<laughs>
หลายคนมากครับ บางทีถ้าใครกวนตีนผมแล้วผมจะว่า fuck you นี่นะ
กดตีน
<laughs>
เฮ้ยเราต้องไม่พูดคำหยาบเพื่อความเป็น
จริง
ใช่แล้ว
ก็มันจริงนี่หว่า
ตอนนี้แบตเหลือ2ครับแบตเหลือ2ครับไม่ต้องไปแคร์มันครับไป
<laughs> ไม่ต้องไปแคร์ครับแบตหมดเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะครับเสือผายช่างแม่งนะไม่ใช่เสือผม
save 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 <laughs> ถ้าแบตมันหมดแล้วเราไม่ได้
<laughs>
save นี่ save มันหายจริงๆนะ
ผมเล่นแต่วอลเลยครับ
ต้องขออภัยที่ผมปิดเสียงเกมนะเพราะว่า
เพราะว่ามัน เป็นสังคังครับ
ใช่ครับสังคัง เดี๋ยวขอ save ไว้ก่อนนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะฮะ
<laughs> พ่อเป็นสังคังครับ
ต้องขอ save ไว้ก่อนต้องขอ save ไว้ก่อนจริงๆ
จะโยกทำไมเนี่ยคนนั่งอยู่ดีๆแล้ว
เดี๋ยวเราจะลุยยิมครับ
ตกดอย ตอนนี้เราอยู่บนดอยนะครับ
ลุยยิม เราอยู่หน้าบ้านครับเราพูด
บนดอยครับ
เขาบอกว่าเราพูดกับโทรศัพท์
ใช่ เดี๋ยว
เดี๋ยวผมขอไปเก็บเวลโปเกมอนก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้ครับ
ต้องขออภัยจริงๆที่ยิมนี้เอ้ยที่ part นี้ไม่ได้สู้ยิมนะดูจากแบตเตอรี่คุณก็น่าจะรู้แล้วนะว่าผมจะต้อง
อัดใหม่อะ
ไม่นะ ผมขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ
แล้วก็กดติดตามด้วยนะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่นะครับ